อันนี้ นั่งตรงนี้แหละ นั่งตรงนี้แหละ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวยืน ท่านประธาน ขออนุญาต ขออนุญาตแนะนำนิดนึง ไอ้ตรงเนี้ย ปีต่อไปนี่เอารูปเก่าแล้วก็รูปใหม่ ปัจจุบันนี้พร้อมชื่อ ใส่ไป กูจำไม่ได้ อย่าลืม อย่าลืม นั่ง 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 นั่ง
นั่งลง ให้คนผอมนั่งลง นั่งลง นั่งลง
นั่ง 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 เดี๋ยวยืนก็ได้ หญิงนี่เลย นั่งตรงนี้เลย เออ ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เดี๋ยวไปผ่อในยูทูบเด้อ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวไปลงไว้
เป็นพิธีการนะครับ ขอให้ทุกคนพร้อมใจนะครับ มองกล้องกันนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม
เปลี่ยน เปลี่ยนคน ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ไม่ได้
เปลี่ยนใครคะอาจารย์
ฝั่งซ้าย เพิ่นตั้งกล้องแล้วก็ตอบกันครับ ฝั่งซ้ายขอให้ตอบกันนิดนึงครับ
ห้ามโผล่มาเนี่ย กลางเนี่ย เลิกเนี่ยไปยังเจ๊ก เอาถ่ายเก็บข้อมูลอยู่
เอาเลยครับ เอาแล้ว เอาได้แล้ว ไปแล้ว ทีเดียวนะ พร้อมแล้วครับ หนึ่ง
นั่งตักเลย
เอาละ เอาแต่ละนะครับ หนึ่ง สอง ศูนย์
ศูนย์ด่วน ศูนย์ด่วน
กดแชร์เลย
มา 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 หนึ่ง สอง ศูนย์
กดแชร์เลย กดแชร์เลยครับ
ถอยหลัง ถอยหลัง แช่ค่ะ น้องเสร็จแล้วแช่
ผมมาต้องอีก ปีหน้านะลูก โตปีหน้านี่แหละ
บรรยากาศต่อไปเป็นบรรยากาศสำหรับผู้ได้เป็นนะครับ จะได้มอบให้อาจารย์